เฮ้อจบไปแล้วเรื่องหนึ่งอันนะครับ
ได้อะไรวะเนี่ย
เราจะเล่นสักอีกเราเราจะเล่นอีกสักอันไหม
อ่ะอีกอันอีกอันอีกอัน
อีกสักอันนะ
สาระน้อยเกิน
เพราะ สาระน้อยเกินเหรองั้นเจออีกอันหนึ่งกูว่าสาระน้อยกว่าเดิม
เอาให้น้อยลงไปอีกไหม
เออ เจนคือ
What
ปีศาจที่คุณจะเดทไปเดทด้วย
อืม เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่มีรูปด้วย อ่ะ อย่างน้อยวิชเป็นคนด้วย
ใช่อย่างน้อย Witch เป็นคน
วิชเป็นคน เออ
Shapeshifter เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ นะ ไหม
อืม ใช่ ซอมบี้มันน่าเกลียดน่ากลัว
ซอมบี้จะกัดอะดิ
ใช่ Shapeshifter ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเอาจริงว่ามาคิดดีๆ
ก็ใช่ก็มันเป็น monster ทุกอันนะ
แต่ว่า Shapeshifter make sense กว่า
อืม
โอเค Shapeshifter make sense กว่า โอ้ my god เทนกูคือตัวอะไรอะพระเจ้าของญี่ปุ่นนะนะไอ้จมูกยาวๆอะนะ
น่าจะใช่เออคิดว่าอันนั้นแหละ
แล้ว Snake Person มันเป็น Snake กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคนกี่เปอร์เซ็นต์วะ
นั่นน่ะสิแล้วครึ่งไหนเป็นคนครึ่งไหนเป็นงูด้วย
ถ้ามันหน้าตาเหมือนไอ้เคียตัวใน Mortal Kombat อะ
ตัวไหนอะ กูไม่รู้
ไอ้ไวเปอร์มันชื่อไวเปอร์ป่าวะในใน Mortal Kombat
กู search คำว่า Snurson นะ
อ่าฮะ
มัน กูอยากล้างตา มันมีหลายเวอร์ชันด้วยวะแต่กูก็อยากล้างตาอยู่ดีอะ
เชียเทนกูเหอะ
แต่กูจะเดทเทงกูยังไงวะ
ไม่ไม่กูไม่กูไม่โอเค Snurson วะ
ใช่ไหม
มันน่ากลัวเกินอะ เทนกูอย่างน้อยแบบรูปร่างมันยังเป็นมันยังเป็นคนด้วยถึงมันจะมีปีกก็เหอะ แล้วก็จมูกยาวๆแต่สเนอร์ซันนี่กูไม่ไหวจริงสเนอร์ซันนี่กูไม่โอเค
ได้เทงกู
เชี่ย
เอ่อ
robot กับ angel ถ้ากูบอกว่า angel เพราะ robot ดูธรรมดาไป
ใช่เอนโจ
robot มันดูแบบไม่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากเกินไปกูไม่ชอบ
อยากรู้ด้วยว่าสวรรค์เป็นยังไง
เอออยากรู้ว่าสวรรค์เป็นยังไงสวรรค์ชั้นเจ็ดเลย
อันนี้มึงมาถามเฟติชหรือเปล่าเนี่ย กูเริ่มสงสัยละ
กูมีข้อเสนอ
อ่าฮะ
ถ้า cat girl หรือ cat boy หน้าตาเหมือนในหนัง cat กูว่า werewolf ดีกว่า
ก็ใช่ถ้ามันหน้าตาอย่างนั้นนะ
แต่ถ้ามันหน้าตาเหมือนแบบของญี่ปุ่นเนี่ย cat girl cat boy ก็ดีกว่า แต่ werewolf ตอนไม่ตอนพระจันทร์ไม่เต็มดวงก็เป็นคนปกตินะเว้ย ใช่ไหม
อื ม
เราเรานับอย่างนั้นไหมหรือหรือเรานับ
มั้ง
werewolf แบบหน้าตาเป็น werewolf เลย ถ้าเป็น werewolf เลยก็
ไม่รู้ถ้าเป็น werewolf เลยงั้นก็ต้อง cat girl cat boy
cat girl cat boy ง่ายกว่าดีกว่า โอเค cat girl cat boy Mothman คือเหี้ยอะไรวะพี่
Mothman คืออะไรวะ มึงเอากูมาทำอะไรเนี่ย
Mothman คืออะไร ใช่ Mothman คืออะไร นี่ที่ไหน Mothman
What ตัวอะไรวะน่ะ
เชี่ยตัวอะไรวะ ไม่เอาใช่ไหมไม่โอเคอะ
เชี่ยน่ากลัว
Were-creature กูไม่โอเค
Werecreature
Were-creature กูไม่โอเคกับ Mothman
ไอ้เหี้ย Mothman จะ
เชี่ย
ทำให้กูฝันร้ายเลย
Bigfoot กับเซนทอร์อย่างน้อยเซนทอร์ข้างบนก็เป็นคนนะเว้ย
ก็ได้อะ
โอเค โอ้ my god ไม่กูไม่โอเคกับโคลนจริงๆ กูกูไม่โอเคกับโคลนมันเหี้ยเกิน
มึง เดทโคลนตัวเองเหรอคือมึงต้องรักตัวเองมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ถึงมีโคลนกูอยู่ตรงนี้ แล้วกูบอกว่ากูจะเดทกับโคลนกูโคลนก็จะไม่เดทกับกูเพราะว่าโคลนคือกู
ใช่
กูไม่โอเค กูไม่ชอบมัน มันสำหรับมันสำหรับไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยพระเจ้ากรีกคนหนึ่งที่มันชอบตัวเองมาก
Mummy but fleshy ทำไมต้อง
narcissistic เกินไป
fleshy ด้วยวะทำไมต้องมัมมี่วะ
มัมมี่แบบ fleshy ก็คือมัมมี่
เราทำอะไรอยู่เนี่ย
มัมมี่แบบ fleshy คือยังไม่ตายปะวะ
มึงมึงให้กูทำอะไรเนี่ย
มัมมี่แบบ fleshy เลยนะเว้ยอย่างน้อยก็มีเนื้อนะเว้ย มัมมี่แบบ fleshy กูตัดใจให้มึงโคลนมันน่าเกลียดน่ากลัวเกินไป โอ้ my god มัน witch แบบไหนอะมันขึ้นอยู่กับเนี่ยแหละ
Witch
คือถ้าเป็น witch แบบที่มันแบบ แก่ๆมันก็ รู้สึกเหี้ยแต่ถ้ามันแค่ witch แค่แบบ คนธรรมดาที่มีเวทมนต์อย่างเงี้ยก็ก็ดูปกติป่ะวะ
หมายถึงแบบไอ้ witch เขียวๆอะนะที่มึงพูดถึงอะนะ
<laughs> witch แบบ Wicked Witch of the West อะ <laughs> ถ้าเป็น Witch of the East ก็ยังดีหน่อยก็เป็นดูเป็นคนธรรมดา
Shapeshifter นี่มีหน้าตาธรรมดาก็ต้องมีแหละหน้าตาเป็นไงวะ Shapeshifter
มันจะชอบเป็นตัวแบบไม่มีหน้าดิ ถ้าเป็น shapeshifter เฉยๆกูว่ามันน่ากลัวเกินไปอะ
อะไรวะเนี่ยไม่เหมือน ไม่เหมือนสักอันเลยวะ
ใช่ มันแล้วแต่คนวาด
เอ่อ Witch เพราะเหมือนคน
ใช่ witch เป็นคนมากกว่า แต่ shapeshifter สำหรับคนที่มี fetish ก็ น่าจะเจ๋ง shapeshifter Angel เถอะ
คำถามคือ
ไอ้
Angel
แบบไหนใช่ไหม
แบบไหน
มันมีหลาย interpretation เหมือนกัน ถ้าเป็น Angel แบบไบเบิลก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ Angel แบบไบเบิลน่ากลัวมาก
<laughs> จริง เราจะเอาแบบ worst case scenario ไหมอะ
เหรอ
ถ้า worst case scenario กูว่าเทนกูดูดีกว่า Angel แบบไบเบิล่นะเว้ย
ใช
โอเค
แต่ถ้าพูดถึง
งั้น
อ่ะเรื่องไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ได้อ่ะมึงจะพูดว่าอะไร ถ้าเป็น Angel แบบ
ถ้าถ้าเป็น Angel แบบไม่ใช่ worst case เออ
หน้าตาเหมือนคนแล้วมี ปีกใช่ไหม
อันนั้นอะ
เออ มันก็ต้องเป็น Angel แหละ โอเค เราจะพูด ถึง worst case scenario กัน
Girl Cat Boy Girl Were Creature
เพราะมันสนุกกว่า worst case scenario คือ
Worst scenario คือ Cat ใช่ไหมแบบหนัง Cat
cat cat หน้าตาแบบหนัง cat กับ were creature ก็คือเป็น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 สัตว์ตัวนั้นตลอดเวลา ไม่ได้เป็นแบบคน กูว่าก็ cat girl cat boy
หนัง Cat มันยังน้อยมีความเป็นคนอยู่นะเว้ย
ใช่กูว่านี่แหละ were creature มันน่ากลัวเกิน โอ้ no ว่าเออ <laughs> เซนทอร์มีความเป็นคนมากกว่ามัมมี่ไหมวะ
เซนทอร์
โอเค
ไหมข้างบนเป็นคนนะอย่างน้อยคุยกันรู้เรื่องนะ
ได้ อืม แม่มดแล้วกันนะ
Worst case scenario ของ Witch คืออะไรวะ
มันก็แค่เป็นหน้าตา มันก็แค่เป็นแม่มด เป็นคนธรรมดา แต่หน้าตาทุเรศแค่นั้นแหละมั้ง
มันก็ยังเป็นคนอยู่ดีอะเออ
เอออย่างน้อยมันก็ยังเป็นคนอยู่ อ่ะ ได้เฮ้อ cat girl cat boy ไหม อะไรดีกว่ากันวะ
เราต้องโพสต์คลิปนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
เป็นเป็น เป็นคนผสมกับสัตว์หรือว่าเป็นสัตว์ครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่งดีกว่าวะ
กูเริ่มสงสัยแล้ว Worst case ของเซนทอร์คืออะไรอะ
ไม่รู้อะยังไงเซนทอร์ก็ต้องเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ปะวะ
ก็คงเป็น
มันมี worst case ไหมวะ
งั้นนะ แบตมึงจะหมดแล้วนะ
ใช่เหรอ
เซนทอร์แล้วกัน
เซนทอร์เซนทอร์ witch เหรอ
Witch อะเป็นคนนะเออ
<laughs> โอ้ my god worst case ของสองอันนี้คืออะไรวะ
ครึ่งไหนเป็นปลาครึ่งไหนเป็นคน
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นครึ่งครึ่งบนเป็นปลา มันไม่น่าจะชื่อ mermaid
อ๋อเหรอ
มันน่าจะคนละชื่อกันเพราะว่าคิดว่านะ อันนี้ไม่มั่นใจ
แวมไพร์จะดูดเลือดกูแล้วกูเป็นคนโกนเลือดเอ้
กับแวมไพร์ โอเค งั้น mermaid กันแวมไพร์มันน่ากลัว Kelpie คือตัวเฮียอะไรวะ
เคลปี้คืออะไรอะเคลปี้อ๋อไอ้ม้าอะไรก็ไม่รู้นะ
Kelpie คืออะไรวะ อ๋อ
มันไม่ใช่คนนะเด็
มันไม่ใช่คนอ่ะใช่มันคือครึ่งคน
ฮาร์ปี้มันยังมีทรงเป็นคนมากกว่า
ใช่ Kelpie นี่ไม่ไหวจริง โอ้ my god
เออ โทแบบไหนอะ
โทรแบบโทรแบบหนังดิสนีย์หรือโทรแบบ <laughs> โทรแบบยังไงไอ้เชี่ยโทรแบบแฟนตาซีแล้วกัน
<laughs>
โทรแบบถือไม้ตัวใหญ่ๆโทรแบบโทร under the bridge
อืม
กูมี hot take
กอก้อนคือแบบเมดูซ่าใช่ไหม
ก็ กอก้อนคือ ไอ
ที่เป็นงูอะ
ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอวะ ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็น เอ่อสัตว์ปีกแล้วเป็นหินเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นกากอยไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันนั้นกากอยเออใช่
กอก้อนคือแบบเมดูซ่าที่เป็นงู
กอกอก้อนเออกอก้อนคือแบบเมดูซ่า กูว่ากอก้อนดีกว่าโทอะ
กูว่ากอก้อนดีกว่าโทโทจะทุบกูตายเลย
โอเค โทมันน่าจะเหม็น
ไม่ไม่น่าสนฮะ
สักุวัตจะดูดกูตายไหม
จะดูดชีวิตกูหมดเลยเด
เออ สักุวัตจะดูดชีวิตกูตายไหม
แล้วสลามนี่คือสลามแบบไหนอะ คือแบบมันจะละลายกูไหมอะ
สลาม อย่างน้อยสักุวัตก็เป็นคนนะเว้ย แล้วแต่ interpretation อีก
อ่า
worst case สักุวัตก็ ไม่ worst case สลามน่ากลัวกว่า
ใช่ซาคุบัสเวอร์เคสลามคือกูแตะแล้วกูเหลวอะ
<laughs>
โอ้ my god
เชี่ย
อะไรวะเนี่ย
กูไม่เอาศพมังกรดีกว่าศพ
มังกรดีกว่าศพเหรอ มังกรเฮ้ยมังกรเท่ดีนะเว้ยมึงนึกดูถ้าเกิดมึงแบบไปเดทกับมังกรนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่รู้ มังกรเท่ เออมังกรเท่ โอ้ my god กูไม่โอเคกับ demon จริง
กูไม่อยากตกนรก
โอเค
นี่เป็นไงล่ะ
ว้าว กูว่า harpy มันน่ากลัวนะเว้ย
มันถามว่ากูชอบนกหรือปลามากกว่าตอนเนี้ย
กูว่า harpy มันน่ากลัวกว่า mermaid
อืม
mermaid worst case หน้าตาเป็นไงวะ mermaid แบบ
Mermaid worst case ก็น่ากลัวอยู่นะเว้ย
กูว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกัน แม่งเหมือนปีศาจน้ำไอ้เหี้ย mermaid worst case แต่ harpy ก็เป็นปีศาจนกนะเว้ย harpy worst case กูว่ามันน่ากลัวกว่า
ถ้ามึงต้องไปเดทกับ mermaid มึงต้องไปที่น้ำนะเว้ย
เอ่อไม่เป็นไรกูมีแทงน้ำส่วนตัวได้ เราเข็นเนาะ
What the fuck มึงเข็นแทงน้ำ ลำบากจังเลย
harpy กับ mermaid อ่ะ harpy ก็ได้ กูกูไม่ชอบทั้งคู่อะตอนนี้
อืมไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบ quiz นี้ทั้งอันอ่ะเอ้ยไม่ชอบ bracket fight นี้ทั้งอันอ่ะพากูมาทำอะไรอ่ะ
ฮาร์ปี้ กูดูกูมองกอก้อนแล้วกูจะตายไหม แล้วกูจะโดนซากุบัตตายไหม
กูจะโดนงูบนหัวชกกูตายไหม
นั่นน่ะดิ
แบบทำอะไรที่แบบ ทำให้อารมณ์เสียปุ๊บแล้วงูข้างบนหัวแม่งโกรธอ่ะ
อืม ว่าซาคุบัตน่าจะดีกว่าวะ
ก็ได้อะ
เพราะอย่างอย่างน้อยซาคุบัตมันต้องเป็นอะไรที่เราอยากเป็นอยากให้เป็น ถึงมันจะฆ่าเราก็เถอะ
มั้ง งั้นก็ซาคุบะไป
อืม โอ้ my god <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เชื่ออะไรเนี่ยช่วยกูด้วย เชื่ออะไรเนี่ย
มึงอยากจะ เดินแล้วเห็นผี หรือมึงอยากเดินคู่กับมังกร เดี๋ยว
มังกร
คนอื่นเห็นผีไหมหรือเราเห็นผีอยู่คนเดียว
คนอื่นน่าจะไม่เห็นผีปะ
งั้นก็จะเหมือนเราเป็นคนบ้านะ
ก็ใช่อยู่
อย่างนั้นก็มังกรไหมอย่างน้อยเราอวดคนอื่นได้มังกรโคตรเท่
เอามังกรแม่งเลย
กูไม่ชอบหาปี <chuckles>
กูก็ไม่ชอบฮาปี้กูรับไม่ได้กับฮาปี้จริง
เซลกี้คืออะไร
ๆฮะทำไมเป็นเซลกี้วะ
เซลกี้มาจากไหนอะแล้วคืออะไรอะ
กูกดเซลกี้มาตอนไหนเนี่ย นั่นดิเซลกี้คืออะไร ไอ้เฮียเซลกี้คือ ครึ่งคนครึ่งแมวน้ำไอ้สัตว์
ฮะ
มันมาจากไหนวะมันชนะบายใครมาเหรอ
ฮะ
มันน่าจะชนะบายใครมา
ครึ่งคนครึ่งแมวน้ำเหรอ
มันคือครึ่งคนครึ่งแมวน้ำมันคือ mermaid แต่หางเป็นแมวน้ำ
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างน้อยมันมีความเป็นคนด้วย อันนี้มึงเห็นด้วยกูไหม
อ๋อ งั้นก็ได้
เออมันมีความเป็นคนด้วย
มั้ง
ทำไมเซลกี้มันข้ามมาไกลจังวะ
นั่นดิ
ซาคุบัต
ซาคุบัส ได้อ่ะ
สุดท้ายก็มาจบตรงนี้เหรอเนี่ย
เออ
วิชน่ากลัวน้อยกว่าซาคุบัตกูว่า
เออ
แต่ซาคุบัต มันน่าจะต้องแบบ ถ้ามันอยากดูดชีวิตเรามันก็ต้องแบบ หน้าตามันก็ต้องสวยหน่อยไหม นี่กูกู เฮ้ย เฮ้ยกูเฮ้ยจริงๆนะกู
แต่วิชจะไม่ฆ่าเรานะเว้ย
ใช่แต่วิชจะไม่ฆ่าเรา ว่าวิชดีกว่าวะ
ว่าวิชดีกว่า
ในเชิงที่ ใช่อย่างน้อยมันก็ไม่ฆ่าเรา เย้
ทำทำไมวะ
ขอให้เป็นสักขีพยานว่า ปีศาจที่น่าไปเดทด้วยที่สุดคือแม่มดนะครับ
เพราะไม่ใช่ปีศาจเป็นคน
ใช่เพราะมันเป็นคน <laughs> เพราะมันเป็นคนมากที่สุดแล้วในทั้งหมดนี้ที่เรามี ก็ หมดแล้วเนาะ
มันต้องลงคลิปนี้จริงๆใช่ไหม
หมดแล้ว ใช่ เราต้องลงคลิปนี้เว้ย เราไม่มีอะไรจะทำแล้วละ เราเหลือแค่นี้แล้ว เพราะกล้องกูแบตจะหมดแล้ว กระพริบแดงแล้ว
โอเค
ก็ใครชอบอยากให้ทำ
เออ ไม่ไม่
อะไรแบบนี้อีก
ไม่ไม่ชอบไม่อยากทำ
เราก็จะทำอีก เราเรา เราจะทำอีกนะครับเรา
ไม่ทำ
เราเรา เราชอบ เราชอบมากเรา
ไม่ชอบไม่ทำ
แต่ แต่จะหาอะไรแบบนี้ได้อีกไหมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็
ไม่อยากทำไม่ต้องทำ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ทุกอย่างพิมพ์มาได้ เราจะรออ่านนะครับ
หรือ report ก็ได้นะจะได้ลบคลิปนี้ทิ้ง
ขอบคุณมาก ไม่ ไม่ อย่า report เดี๋ยวโดน
เออโอ้
<laughs> อย่า report ก็พอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ฟังและดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า วันศุกร์เหมือนเดิม เวลาไหนไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละช่วงบ่ายๆเย็นๆนั่นแหละครับ
ขอโทษที่อาทิตย์นี้ต้องเป็นคลิปแบบนี้
ใช่ครับ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
บาย